ท่วม
เอาวันนี้ก่อน
ประสบเท่าเฮ้ยเดี๋ยวประสบเท่าไม่ต้องกลัว
ตัวอะไรเฮ้ยปีศาจ โอ้ย
ประสบ
ตายแล้ว
ไม่ต้องกลัวข้าไม่ใช่ปีศาจอ่ะ
นี่ไม่ใช่ปีศาจแน่เหรอ
ข้าไม่ใช่ปีศาจข้ามาจากต้าถังอ่ะอาจารย์ข้าหิวเลยมาบิณฑบาตอาหารเจ
ทำไมหน้าตาอย่างนี้ บิณฑบาตนะ
ช่วงนี้กินเจ
ลูกจีนน้อยท่านมาผิดทางแล้วถ้าท่านจะไปตะวันตกนะก็ต้องไปถนนใหญ่แล้วที่นั่นก็ห่างจากที่นี่พันกว่าลี้
ตะวันตกอ่ะ ใช่ ข้ารู้นะอาจารย์ข้ารออยู่ที่ถนนใหญ่แล้วตอนเนี้ย
งั้นอาจารย์ก็หิวตายก่อนแน่
ไม่หรอกนะทางแค่นี้สนับสุนหงอคงแล้วตีลังกาแวบเดียวก็ไปถึงแล้วนะ
ฮะปีศาจจริงๆ
อีกแล้วมาโทษไอ้
เฮ้ย
ไหนปีศาจที่ไหนฮะไหนไหนไหนปีศาจอะไรเหรอ
ปีศาจมาเดี๋ยวเท่าเฮ้ยปีศาจหนีเร็วอย่าเพิ่งถามไป
ไหนไหนไหนอู้จะกลัวกลัว
อ๋อโถอาจารย์ นี่เราจะต้องมาอยู่แต่ในวงอันนี้โดยไม่ต้องทำอะไรเลยเหรออาจารย์น่าเบื่อ
นี่ศิษย์พี่รองโบราณว่าใจร้อนจะอดข้าวต้มร้อน รออีกหน่อยเถอะนะ
แหมเจ้าพูดฉันน่าฟังเนี่ยหิวละ พวกเรามีพลังคุ้มกายอยู่นะแต่อาจารย์ล่ะ ร่างกายของอาจารย์นะท่านเปราะบางอ่ะจะทำไงอ่ะดูจริงๆเลยเจ้าลิงเนี่ยมันคิดหวัดได้อ่ะเนี่ยดูขีดวงล้อมอะไรเนี่ยแล้วขังพวกเราไว้อ่ะเจ้าลิงบ้าเนี่ยขีดวงมาแล้วไม่ประโยชน์อะไรหรอกันลงวันหนาวยังไม่ได้อ่ะแล้วจะป้องกันปีศาจได้ยังไงล่ะเจ๊กระเบา เขาจ่อนั่งแบบนี้ จะว่าแต่เขาต้มร้อนๆเลย เขาจะแข็งตายซะก่อนอ่ะ แม้แต่ข้าวตากแห้งก็ไม่ได้กิน โธ่ เจ้าลิงบ้าเนี่ย ถ้าแถวนี้ก็ไม่ไปต้องไปบิณฑบาตสักไกลเลยอ่ะ เจ้า แถมยังขังพวกเรายังก็ติดคุก มันก็ไม่ได้กันลมกันหนาวก็มาได้ ก็คิดว่าเราน่าจะเดินทางต่อไปเรื่อยๆจะดีกว่า ศิษย์พี่บิณฑบาตเขาขี่เมฆยังไงก็ตามเราทันดูเดนแหละนะ
ศิษย์พี่รองเราเชื่อศิษย์พี่ใหญ่ดีกว่านะอย่าออกไปจากวงนี่ถ้าไปเจอปีศาจแล้วจะทำยังไง
ฮะอาจารย์ท่านไม่ต้องกลัว ยังมีข้าตือจีอยู่ทั้งคนนะ ทำอย่างกับดวงกันกันนี้จะไปเจอปีศาจที่ปราบไม่ได้ทุกครั้งเลยหรือยังไงอ่ะ ถ้าจะอยู่ในนี้ ถ้าเราไม่หิวตายก็คงหนาวตายก่อนแน่ เดี๋ยวข้าถือของให้นะ อันนี้มาแล้ว อาจารย์ อาจจะค่อยๆเดินนะ
ฮะ อ้าว ปีศาจเจ้าน่ะสิปีศาจฮะ ไม่ขอข้ากินข้าหาเองก็ได้โอ้อ่ะโอ้โอ้ มาโชไม่มีอะไร โอ้ มาโอ้โหเฮ้ยตาแก ข้าทักทายเจ้าไปแล้วนี่ไม่ได้ขโมยนะไม่ยอมใส่บาตรให้ข้าหยิบเองก็ได้เหมือนกันนะ
โอ้ยหนาวระวัง ค่อยๆเดินนะอาจารย์ หิวก็หิว โอ้ยหนาวก็หนาว เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยอาจารย์ ท่านดูนั่นข้างหน้ามีบ้านคนอยู่ด้วย แหม คราวนี้ดีเลยเราจะไปข้าวร้อนๆให้กินแล้วอาจารย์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 
อิ๋วต้องระวังตัวให้มากอย่าทำให้เขาตกใจนะ
ครับอาจารย์ อาจารย์แต่ข้าเข้าสู่ทางธรรมะหลายปีที่ผ่านมาก็เชื่อฟังคำสอนอาจารย์มาตลอดเรียนรู้มารยาทมาบ้าง <laughs> ข้าไม่ใช่คนมุทนโลเหมือนเดิมเหมือนที่หมู่บ้านเกาเหลาจวงแล้วนะอาจารย์เปลี่ยนโลกละ
ก็ดีแล้วไปเถอะ
ไปเถอะอาจารย์ เหนื่อย ในที่สุดก็ถึงแล้วเทโอ้ย
เอ๊ะ นี่อาจารย์ เข้าไปดูกันดีกว่าป่ะ
อืม
ข้าเข้าไปก่อน เงียบยูฮูมีใครอยู่เปล่า ยูฮูมีใครอยู่เปล่า โอ้โหขวัญอาจารย์ไม่มีคน บ้านนี้มีคนเปล่า เราเป็นหลวงจีนมาขอบิณฑบาตอาหารเจ ยู ประสก ประสก มีใครอยู่เปล่า ไม่มีใคร เฮ้ย อุ้ยจะตกใจแบบ
อะไรเหรอ
อาจารย์ มีคนตายหัวหลอกหัวหลอก
อามิตรพุทธ
ไหวแล้วว่าโอ้ยโอ้ย
ใส่ชุดเกราะอย่างนี้ ไม่รู้ว่าเป็นแม่ทัพในสมัยไหน น่าสงสารที่ต้องตายโดยไร้คนเก็บศพให้
เอ้ย นี่แหละนี่แหละโอ้ยฝุ่นวัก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 
อาจารย์ ส่งให้ข้าเถอะ
วักวักสุดยอด นี่เรียกว่า ได้ร่มมายามฟ้ารั่ว เจอเสื้อคลุมวันนี้มาตก อุ้ย เนี่ยอาจารย์ดูเนี่ย นี่วันนี้เราโชคดีกันจริงๆเลยพระผ่าอากาศหนาวหิมะตกเรากลับได้มาเจอเสื้อคลุมอาจารย์ ท่านสวมให้ร่างกายอบอุ่นสักหน่อยนะ
ไม่